สวัสดีค่ะทุกคนขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันพุธนะคะ วันพุธเรามีนัดกันก็คืออะไรอัปเดตประจำสัปดาห์ของเกม Onmyoji กันอยู่แล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณกันอีกเช่นเคยนะคะ กับคุณ Puripong นะคะ ที่มาแปลให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji Thailand นั่นเองนะคะ ทุกคน สำหรับนะคะ อัปเดตแรกประจำเดือนนะคะ มิถุนา โอ้อัปเดตวันที่หนึ่งเวอร์นะคะ ตรงเวอร์นะไปดูดีกว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่เป็น part แม่นางกระดิ่งนะ แล้วฉันก็เพิ่งได้นางกระดิ่งด้วยนะคะว้ามาสมพงอะไรกันอย่างนั้นนะอืมแล้วก็มีอะไรบ้าง อันนี้เราจะระบบนู่นนี่นั่นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ารายละเอียดจะมีอะไรบ้างนะคะ เออ สรุปอัปเดตประจำสัปดาห์วันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะคะ ปิดอัปเดตบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะคะ อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Coin Chaos Event นะ เหรียญแลกของของเทโซเทโซแล้วหรอ อัปเดตหนึ่งมิถุนาถึงวันที่สิบห้ามิถุนาก่อนเที่ยงนะคะ สามารถรับเหรียญเทโซได้จากการฟาร์ม dungeon เคลียร์โซนสำรวจนะคะ ปลุกพลัง มิตมะ และภารกิจประจำวันนั่นเอง เมื่อสะสมเหรียญก็นำไปแลกของรางวัลนะคะ หากมีเหรียญส่วนเกินก็จะเป็นเงินแทนนั่นเอง สองนะคะก็จะเป็นสกิน Talisman Pass ประจำเดือนมิถุนายนนะคะชิกิยามิได้แก่แต่แดน เอส อาร์ ฮิเมะนะคะ นางกระดิ่งนั่นเองนะคะเอออัปเดตหนึ่งมิถุนาถึงวันที่หกกรกฎาคมนะคะเออ แล้วเดือนหกตัวอะไรวะ แล้วก็เดือนหกว่าสั้นเดือนเจ็ดสิอ่าสกินใหม่ชิกิมิ เอส อาร์ นะคะซูกุฮิเมะนะคะเอออะไรดีไว้เหรอลิชวนหรือเปล่าสมัยในรูปแบบถืออีเมลพาร์ทนะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะปลดล็อกเอาของเอาดารุมัดดำภาพประกอบนู่นนี่นั่น สกิน rerun รอบนี้ก็จะเป็น เอส อาร์ โยโตฮิเมะค่ะ แล้วก็ เอส อาร์ คุโรมุโจนั่นเอง อืม เงื่อนไขปลดล็อกในรูปแบบของอะไร Add Legacy Talisman Pass and Shop หรอ อืม อา สาม นะคะ จะเป็นระบบใหม่โปรไฟล์ชิกิมินะคะ ระบบโปรไฟล์ชิกิมิจะมีรายละเอียดและประวัติชิกิมิไฟล์เสียงแอนิเมชันตัวละครให้ได้รับชมนะคะ มีข้อมูลภาพประกอบ โดยจะมีรายชื่ออัปเดตชิกิมิดังต่อไปนี้นะคะ คืออ่า อ่าคิโดมารุนะคะเออเอ็นมุซูบิ อ่าซูซูกะโกเซนนะคะคินาระเซนฮิเมะไทซากุเทนอาชูราเออโซคุเรนมิชิเงะโยโตโนะเออไม่ใช่ ยาโตโนะคามินะคะซูซูฮิเมะนะคะนางกระดิ่งแล้วก็ฟูเกนกาคุนะคะที่ภูเขานั่นเองนะ ก็เป็นซีรีส์ใหม่นะเนี่ย โอ้ มีนัยยะหรือเปล่าทำไมเอาพวกนี้มานะคะอืมไหนดูตัวอย่างด้วยนะคะ ตัวอย่างคืออันใดนะดูสิ อ่า วินาทีที่ทุกคนได้ยินเสียงหัวเราะจากคลิปนี้ในขณะที่เอาอะไรมา หรอ มีบทพูดด้วยหรอโอ้ อ๋อ มันมีบท อ๋อ feel แบบ feel แบบอันนี้นะคะ เออเออเกมนั้นนะคะนั่นเกมนั้นแหละนะคะ เราอาจจะรู้อยู่ เออ ที่มันจะมีแบบ เสียงบทสนทนาคนหลายๆคนอะไรอย่างงี้ เออ อ่ะสี่นะคะ อัปเดต skin ตุ๊กตาเป่ากระดาษนะคะ หลังอัปเดตหนึ่งมิถุนาถึงที่สิบเก้าเนาะ อัปเดตตุ๊กตาเป่ากระดาษใหม่มี skin นะคะ เอมุสุบิ แล้วก็ยายอะไรนะ ซื้อได้ตามเวลาที่กำหนดนะคะ เออ skin อีกแกเป่าปิวนะคะ ห้านะคะ จะเป็น Memory Summons อัญเชิญความจำนะคะ เออ ความทรงจำยันม่วงหนึ่งมิถุนาถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนนะคะ เชนอาร์มชิกิมีรอบนี้ก็จะเป็น อ่า เอส พี นะ แม่งูนะคะ แล้วก็นางกระดิ่งเนาะ แล้วก็หมูดำนะคะ มิชิเงะ โอทาเกะมารุนะคะ เออ มิเคสึ มิเคนะคะ แล้วก็อิบารากิโดจินั่นเอง และรอบถัดไปก็จะเป็นนะคะ น่าจะเป็นอันดน เอส พี นะ แล้วก็อินโฟโน อิบารากินะคะ อิบารากิ เอส พี เนาะ แล้วก็มิชิเงะ อืม แล้วก็เอมุสุบินะคะ ยูกิ แล้วก็ชิชิโอะนะคะ หลังๆ มันจะเป็น เอส พี สองตัวมั้ง แล้วก็ตามด้วย เอส เอส อาร์ นะคะ ที่เหลือด้านหลังหมดเลย หก ก็จะเป็นเขตนะคะ กบเหรอ มาอีกแล้วนะคะ สะสมรางวัลแลกของนั่นเอง หนึ่งมิถุนาถึงวันที่หกมิถุนายนนะคะ อันนี้มาแป๊บเดียวน้องที่หกเอง อ่า ในช่วงเวลากิจกรรมก็จะมีทีมกบเข้ามาในเขตนะคะ สามารถท้าทายได้สี่ครั้งต่อวัน เออ รวมบอสเรือกบด้วยเหรอ อ๋อ รีทุกวันนะคะ ตอนเที่ยงนั่นเองได้เหรียญเขตกบมาก็นี่นะคะ มาเหรียญกบ เมื่อฝั่งตรงข้ามใช้ทีมกบเข้าท้าทายนะคะ ก็จะได้รับเหรียญเพิ่มมากยิ่งขึ้น รางวัลสูงสุดที่อ่าชั้นเก้าของเขตจะได้รับเป็นเศษของน้องกบแบบสุ่มด้วยนะคะ มีร้านค้ากิจกรรมแลกของสามารถใช้เหรียญกบแลกของ แล้วก็กรอบเฟรมวัตถุดิบห้าดาวได้นะคะ แล้วก็เขตอื่นๆนั่นเอง เหรียญกบสามารถสะสมได้เพื่อแลกกิจกรรมในครั้งต่อไปในอนาคตได้ด้วยนะ ใครมีอันเก่าก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะคะ เออ ปรับปรุงเหรอ เอาปรับปรุงกำลังเขียนนะคะ รอก่อนเลยประมาณนี้ละกันเลยคิดว่าคงไม่ได้ปรับปรุงอะไรเยอะแยะมั้ง จะปรับปรุงอะไรเยอะหรอ อืม ปมปมปั๊มปั๊มไป หนึ่งแมตช์นะคะประมาณนี้ละกันนะคะ เดี๋ยวปรับปรุงใครอยากอ่านก็มาหาอ่านที่โค้ดคุณ Puripong เพิ่มเติมได้เลยนะคะอืมอ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับอัปเดตที่อ่าวันที่หนึ่งมิถุนายนวันพุธนี้นะก็จะเป็นยายกระดิ่งนะ แล้วก็ทำไมฉันถึงไม่ได้ยัง เอส พี เขายะหลา part ที่แล้วอ่ะ <laughs> ถ้าฉันมีแรงสังหรณ์ว่าแบบเออจะได้ตัวอะไรอย่างนี้นะคะแต่ช่างเถอะนะคะ เราเหลือแค่ภูเขาตัวเดียวใน เอส อาร์ เราก็จะเป็นผู้ที่มีอ่าคอลเลกชันแล้วนะคะจะได้ rate คอลเลกชันกับเขาแล้วเหรอเนี่ย เอาประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณบริพงศ์อีกครั้งนะคะ ที่แปลให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji Thailand นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยองค่ะทุกคน